สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าหรือว่าชอบอัปเดตดวงอชอบอัปเดตดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงค่ะและที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลและนี่เป็นดวงรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในคลิปนี้จะขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่านฟังเพื่อเป็นแนวทางและบางสิ่งบางอย่างหากท่านสามารถนำไปปฏิบัติและปรับใช้ได้ก็ลองนำไปปฏิบัติและปรับใช้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีเมษทุกท่านคะดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างเพื่อที่ว่าท่านทราบเป็นแนวทางดวงล่วงหน้าแล้วท่านจะได้เตรียมตัวรับมือกับเรื่องราวต่างๆได้ทันเวลาและที่สำคัญในช่วงเดือนนี้ท่านจะมีโชคมีลาภมีข่าวดีด้านใดเข้ามาบ้างนะคะเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกชาวราศีเมษในช่วงเดือนนี้นะคะดวงชะตาของท่านนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะและที่สำคัญจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะชัดเจนมากทางด้านของการงานงานของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างค่ะหรือไม่ก็ตัวท่านจะมีการตัดสินใจปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้งานของท่านนั้นดีกว่าเดิมหรือว่าสามารถเดินต่อไปได้นั่นเองนะคะท่านจะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงแน่นอนไม่มากก็น้อยค่ะและที่สำคัญมีดวงได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆจะมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆเพื่อเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆเช่นเริ่มต้นทำงานใหม่หรือว่าโปรเจกต์ใหม่เป็นช่วงที่ท่านนั้นคาดหวังสิ่งใดท่านจะได้ทำเป็นช่วงที่ท่านจะยุ่งมากท่านจะไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวมากนักและเป็นช่วงที่ท่านจะแต่งกับงานคนรอบข้างท่านก็ไม่ค่อยมีเวลาได้พูดคุยด้วยนะคะเพราะว่างานของท่านนั้นเพิ่มมากขึ้นภาระหน้าที่ความรับผิดชอบจะสูงขึ้นกว่าเดิมค่ะบางท่านจะมีงานให้รับผิดชอบมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปทำงานหลายหน้ารับผิดชอบหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะช่วงนี้งานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงคนจะจับจ้องและชื่นชมพูดถึงท่านท่านจะมีโอกาสดีๆเข้ามาค่ะมี connection เพิ่มมากขึ้นท่านจะได้รู้จักกับคนเพิ่มขึ้นจะมีการติดต่อกับคนอื่นๆบ่อยขึ้นท่านจะได้พูดคุยกับคนที่ ในช่วงเดือนนี้ท่านจะได้พูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นนะคะท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือว่าในสายงานที่ท่านทำค่ะงานของท่านจะทำให้ท่านชื่นอกชื่นใจแน่นอนผู้หลักผู้ใหญ่จะเปิดโอกาสให้ท่านนั้นได้รับผิดชอบโปรเจกต์ที่สำคัญสำคัญซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่มีความสำคัญต่อหน่วยงานหรือว่าองค์กรที่ท่านทำงานอยู่เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่พอสมควรนะคะการทำงานของท่านจะยุ่งและวุ่นวายมากคนก็จะคอยสร้างปัญหามีบางช่วงต้องทำงานไปแก้ไขกับปัญหาไปเป็นช่วงที่ท่านจะวางแผนและใช้ความคิดเยอะพอสมควรขอให้ท่านเตรียมความพร้อมเตรียมรับมือเตรียมรับกับความเหนื่อยและงานยุ่งเอาไว้ได้เลยค่ะงานเยอะมากๆข้อดีในช่วงนี้ท่านสติปัญญาไหวพริบและไอเดียลื่นไหลพอสมควรเรียกได้ว่าสติปัญญาเปิดงานเยอะงานยุ่งท่านสามารถทำได้และผลงานโดดเด่นเป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับท่านและผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่ได้พบเห็นการงานก็สามารถคาดหวังได้นะคะหากท่านคาดหวังให้โปรเจกต์สำเร็จหรือว่าบางท่านคาดหวังให้งานจบส่งมอบงานได้ท่านทำได้และทำสำเร็จแน่นอนค่ะแต่ก็ขอเตือนนะคะว่าในช่วงระยะเวลานี้บางสิ่งบางอย่างขอให้ท่านใจเย็นๆอย่าใจร้อนอย่าข้ามขั้นตอนนะคะจะทำอะไรก็ตามในช่วงเดือนนี้ขอให้เป็นไปตาม ระบบของงานค่อยๆคิดค่อยๆแก้จะดีกว่าใจร้อนวู่วามบางครั้งสิ่งที่ท่านอาจพลาดไปอาจจะเกิดจากความใจร้อนของท่านด้วยฉะนั้นขอให้มีสติและใจเย็นๆนะคะทุกๆปัญหาที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้ท่านจะสามารถรับมือได้ที่สำคัญคนรอบข้างจะให้การช่วยเหลือท่านดีไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานแม้แต่คนในบ้านก็จะคอยช่วยเหลือคอยให้กำลังใจท่านยังไงก็ขอให้ท่านเตรียมความพร้อมให้ดีๆก็พอค่ะเพราะนอกจากงานที่ยุ่งจนแทบไม่ได้หยุดพักผ่อนแล้วช่วงนี้ก็จะมีคนที่เขาเดือดร้อนนะคะเข้ามาขอ เข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านด้วยอาจจะเป็นเรื่องงานหรือไม่ก็เรื่องส่วนตัวค่ะหรือว่าบางครั้งจะมีคนที่ท่านรู้จักเข้ามาเล่าหรือระบายเรื่องราวบางอย่างให้ท่านได้รับฟังนะคะช่วงเดือนนี้งานบางอย่างที่ท่านได้รับมอบหมายให้ท่าน ให้ท่านทำนั้นงานท่านมีโอกาสได้ทำงานที่ท่านไม่ค่อยได้ไม่ค่อยถนัด ท่านมีโอกาสได้รับมอบหมายให้ทำงานชิ้นใหม่แต่จะเป็นงานที่ท่านไม่ค่อยถนัดและไม่ค่อยคุ้นชินมากนักแบบนี้นะและเป็นงานที่ค่อนข้างจะละเอียดทุกขั้นตอนจะต้องระมัดระวังขอให้ท่านใจเย็นๆค่ะเป็นช่วงเดือนที่งานหนักงานเหนื่อยก็จริงแต่ท่านจะสนุกกับการทำงานมากขึ้นได้ทำอะไรใหม่ๆได้ สัมผัสกับสิ่งใหม่ๆนะคะการติดต่อต่างๆก็ถือว่าราบรื่นกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาค่ะมีปัญหาแหละแต่จะแก้ไขได้ง่ายขึ้นมีดวงได้ทำงานพิเศษหรือหากท่านตั้งใจที่จะหางานพิเศษทำท่านก็จะได้ทำเป็นเดือนที่ท่านจะได้สัมผัสกับคำว่าอัศจรรย์น่าเหลือเชื่อบางครั้งจะมีข่าวดีบางสิ่งบางอย่างเข้ามามีเรื่องที่ทำให้ท่านนั้นมีความสุข เพิ่มขึ้นนะคะเรียกได้ว่าได้รับข่าวนี้แล้วอุ้ยมีความสุขใจฟูคนรอบข้างก็ให้ความสำคัญต่อตัวท่านมากขึ้นเดินทางบ่อยมากทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวจะได้พบเจอกับคนที่ท่านไม่ได้เจอมานานหรือไม่ก็จะได้ติดต่อพูดคุยกับคนที่ท่านไม่ได้พูดคุยด้วยมานานนะคะช่วงนี้อย่างที่บอกค่ะบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่เป็นไปตามที่ท่านได้วางแผนเอาไว้ยังไงก็ขอให้ใจเย็นๆอย่าใจร้อนเพราะมีบางเรื่องใช้ท่านจะต้องใช้เวลาในการดำเนินการหรือว่าในการทำนั่นเองนะคะมาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้นะคะชาวราศีเมษการเงินของท่านจะเป็นลักษณะเงินผ่านมือได้มาจ่ายไปเป็นช่วงที่รายจ่ายค่อนข้างที่จะรั่วไหลพอสมควรค่ะภาระค่าใช้จ่ายของท่านจะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านหรือเรื่องราวภายในบ้าน อาจจะเป็นการซ่อมแซมปรับปรุงต่อเติมบ้านหรือจู่ๆก็ท่อตันก๊อกเสียหลอดไฟขาดแอร์ตู้เย็นมีปัญหาเสียเงินไปกับบ้านแน่นอนแต่จะเป็นเรื่องอะไรเท่านั้นเองจะมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันเข้ามานะคะซึ่งเป็นรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้จ่ายจะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเสียเงินไปกับรถไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งค่ะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุคคลภายในบ้านจะเพิ่มสูงขึ้นจะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องหมดเงินไปกับใครบางคนเช่นคู่ครองคนรักพ่อแม่ปู่ย่าตายายบุตรหลานป่วยไข้ไม่สบายหรือไม่ก็ท่านตั้งใจที่จะซื้อสิ่งของบางอย่างให้กับคนที่ท่านรักและเคารพนะคะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางเพิ่มขึ้นหมดเงินไปกับการออกงานสังคมหรือว่าพบปะผู้คนเพิ่มมากขึ้นนะคะจะมีรายจ่ายบางอย่างเข้ามาค่ะซึ่งเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่ได้ใช้จ่ายเป็นประจำท่านจะมีโอกาสได้ทำบุญหรือว่าได้เข้าใกล้ชิดพระศาสนาจะมีโอกาสได้ช่วยเหลือคนที่เขาลำบากจริงๆจะได้ไปในที่ที่ท่านอยากไปการเงินรายจ่ายเยอะขึ้นแต่ท่านจะมีกำลังในการใช้จ่ายในช่วงเดือนนี้การเงินจะไม่ขาดมือและจ่ายไปแล้วบางครั้งท่านก็จะได้ซื้อสิ่งของบางอย่างได้รับความสุขเป็นช่วงที่ท่านจะทำในเรื่องต่างๆเพื่อให้คนที่ท่านรักและเคารพมีความสุขมีรอยยิ้มนะคะอยากจะขอพูดทิ้งท้ายอีกสักนิดนึงว่าในช่วงระยะเวลานี้เรื่องที่สำคัญสำคัญบางเรื่องหรือว่างานบางงานนะคะขอให้ท่านใจเย็นๆอย่าใจร้อนให้ค่อยๆทำค่อยๆแก้ให้ทำตามขั้นตอนอย่าข้ามขั้นตอนช้าแต่ชัวร์สำเร็จแน่นอนค่ะอย่าใจร้อนนะคะอย่าคิดคนเดียวอย่าตัดสินใจคนเดียวอย่าทำคนเดียวสำหรับบางเรื่องขอความช่วยเหลือจากใครได้ให้ท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลืออย่างเงียบไม่ต้องเกรงใจ ให้เข้าไปขอความช่วยเหลือได้เลยนะคะ ให้ท่านลองสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะ ช่วงนี้ท่านใจร้อนมากๆ จะทำอะไรก็จะต้องได้ดังใจตัวเองทุกครั้งทุกอย่าง ที่ผ่านมาท่านใจร้อนแต่ท่านจะยับยั้งอารมณ์ได้ดี แต่ช่วงนี้ใจร้อนมากๆ ระวังให้ดีๆ ให้ท่านมีสติตลอดเวลา ถ้าท่านมีสติคิดอะไรได้ไวขึ้นด้วย ปากอย่าไวให้คิดก่อนพูดเสมอ ปากกับใจอย่าตรงกันมากนัก ระวังคำพูดที่ตรงมากเกินไป จะไปทำร้ายจิตใจคนฟัง และท่านจะกลายเป็นคนที่มีศัตรูโดยที่ท่านไม่รู้ตัว คิดก่อนพูดอะไรออกไปเสมอนะคะ เป็นอันว่าการเงินท่านจะสามารถบริหารจัดการได้ ถึงแม้ว่าท่านจะมีรายรับเพียงช่องทางเดียวก็ตามค่ะ ท่านใดที่ทำธุรกิจค้าขายรับงานอิสระฟรีแลนซ์ งานบริการต่างๆ ช่วงนี้รายรับเพิ่มขึ้น มีข่าวดีเรื่องการค้าขาย ช่วงนี้ท่านจะเหนื่อยมาก กว่าจะได้เงินมาต้องอดทน และจะต้องแลกกับการที่ท่านแทบไม่มีเวลาส่วนตัว เหนื่อยกว่าใคร แต่การเงินจะดีขึ้นกว่าใครค่ะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ช่วงนี้นะคะ ให้ท่านระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆ เช่นน้ำร้อนลวก น้ำมันกระเด็นโดนของแหลมคมทิ่มตำ โดนสัตว์ขีดข่วน จะหยิบจับอะไรก็ระมัดระวัง จะทำหล่นแตกเสียหาย และนอนไม่ค่อยหลับ หลับๆตื่นๆระวังอาการวูบบ้านหมุน และระวังอารมณ์ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะสวิงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนไม่ได้ พยายามหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างนะคะ หากช่วงไหนที่งานยุ่งมากเกินไปหรือว่ากำลังกำลังเครียดมากเกินไปก็ให้ท่านหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายทันทีเลยค่ะ ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านคิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้สมดังใจมุ่งมั่นปรารถนาให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ